มีดัชนีตัวหนึ่งที่รายงานออกมาน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการใช้แรงงานทาสนะคะที่ชี้ชัดว่า 60% ของประชากรโลกกำลังเสี่ยงตกจะเป็นแรงงานทาสค่ะ ซึ่งตามรายงานที่ออกมาจะมีประเทศไหนที่สถานการณ์ค่อนข้างน่ากังวล และจะมีแผนในการรับมือยังไง ไปหาคำตอบจากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
ดัชนีการใช้แรงงานทาสโลกประจำปี 2559 ระบุว่าประเทศทั่วโลกเกือบถึง 60% มีความเสี่ยงการใช้แรงงานทาสในระดับสูง โดยเกาหลีเหนือถูกจัดเป็นประเทศที่เลวร้ายที่สุดในเรื่องการใช้แรงงานทาส Verisk Maplecroft บริษัทวิเคราะห์ความเสี่ยงผู้จัดทำดัชนีการใช้แรงงานทาสพบว่ามีถึง 115 ประเทศจาก 198 ประเทศที่ถูกจัดว่ามีความเสี่ยงต่อการใช้แรงงานทาสในระดับสูงหรือร้ายแรงโดยประเมินจากการค้ามนุษย์หรือทาสกฎหมายระดับชาติคุณภาพของการบังคับใช้กฎหมาย มูลนิธิ Walk Free ที่ทำงานเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนเผยดัชนีการใช้แรงงานทาสทั่วโลกประจำปี 2559 ว่ามีคนเกือบ 46 ล้านคนทั่วโลกที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างทาสถูกบังคับให้ทำงานในโรงงานเหมืองแร่และฟาร์มถูกขายเพื่อบำเรอกามตกเป็นทาสเพื่อใช้หนี้หรือหมดหนทางจนต้องจำยอมเป็นทาสซึ่งแรงงานทาสยุคใหม่ยังรวมไปถึงการกระทำค้ามนุษย์บังคับใช้แรงงานทำงานปลดหนี้ซื้อขายทางเพศบังคับให้สมรสและการแสวงหาผลประโยชน์จากการกระทำอื่นๆที่เหมือนทาส ประเทศที่มีประมาณการแรงงานทาสยุคใหม่มากที่สุดเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรได้แก่เกาหลีเหนืออุซเบกิสถานกัมพูชาอินเดียและกาตาร์ ในเกาหลีเหนือมีหลักฐานมากมายบ่งชี้ว่ารัฐบาลอนุมัติให้บังคับใช้แรงงานนักโทษส่วนผู้หญิงเกาหลีเหนือถูกบังคับให้แต่งงานและค้าประเวณีในจีนและในประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆในอุซเบกิสถานรัฐบาลยังคงบังคับใช้แรงงานประชาชนในฤดูเก็บฝ้ายอย่างต่อเนื่อง ส่วนประเทศที่มีจำนวนแรงงานทาสยุคใหม่สูงที่สุดคืออินเดียจีนปากีสถานบังกลาเทศและอุซเบกิสถานหลายประเทศในกลุ่มนี้ว่าจ้างแรงงานค่าแรงถูกให้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคส่งไปขายยังยุโรปตะวันตกญี่ปุ่นอเมริกาเหนือและออสเตรเลีย นายอเล็กซ์ แชนเนอร์หัวหน้านักวิเคราะห์สำหรับการวิจัยด้านมนุษยธรรมกล่าวว่าดัชนีของ Verisk Maplecroft มุ่งหวังที่จะช่วยให้หน่วยธุรกิจในการระบุว่าประเทศไหนที่มีความเสี่ยงต่อการใช้แรงงานทาสสูงที่สุดซึ่งจะว่าไปแล้วมีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่มีการป้องกันการใช้แรงงานทาสยุคใหม่ตัวอย่างเช่นเมื่อปีที่แล้วอังกฤษอนุมัติกฎหมายด้านแรงงานทาสโดยบังคับให้บริษัทที่มีผลประกอบการ 36 ล้านปอนด์หรือ 1,650 ล้านบาทขึ้นไปต้องรายงานว่าได้กำจัดการใช้แรงงานทาสอย่างไรบ้าง ประเทศที่มีประมาณการแรงงานทาสยุคใหม่ต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรได้แก่ลักเซมเบิร์ก ไอร์แลนด์ นอร์เวย์ เดนมาร์ก สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย สวีเดน เบลเยียม สหรัฐ แคนาดา ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ประเทศเหล่านี้มีเศรษฐกิจดี รัฐบาลตอบสนองต่อปัญหามากกว่า ความขัดแย้งมีน้อย การเมืองมีเสถียรภาพ และมุ่งมั่นจะต่อสู้กับปัญหาแรงงานทาสยุคใหม่นายเชนเนอร์สรุปว่าโดยปกติแล้วประเทศส่วนมากก็มีกรอบแนวทางในการดำเนินการในระดับปานกลางถึงดีเยี่ยม แต่สิ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่างคือประสิทธิภาพของการบังคับใช้กฎหมายว่ามีมากน้อยเท่าใด
กับก็เป็นประเด็นที่ต้องจับตามองกันต่อไปสำหรับโลกอนาคตนะครับ